อันนี้มันจะเหมือน เหมือนข้าวโพดเนาะป๊อปคอร์น ราคาเท่าไหร่ ถ้าร้อยแปดสิบกรัมเนี่ยสองหมื่นดอง ถ้าสามร้อยหกสิบกรัม สี่หมื่นดอง อันนี้ร้อยแปดสิบกรัมนะทุกคนก็ปริมาณประมาณนี้ อันนี้คือ สองหมื่นดอง นี่ทองม้วน เฮ้ย คล้ายๆไทยเลยเนาะ มีไอ้นี่ด้วยป๊า
อืม
ไอ้ข้าวพองเนี่ย ข้าวพองสี่หมื่นดอง
สี่บาท หกสิบบาท
เออ เนี่ยทุกคน
ห้ายี่สิบหกสิบบาท
อืม ก็ตีไปหกสิบบาทเนาะ
มีข้าวเกรียบด้วย
สองม้วนเนี่ยอยู่ทำนี้เลย
อันนี้อะไรกล้วยเหรอลูก
ต้องเป็นอะไรสักอย่างที่ไม่ใช่ข้าวเกรียบแน่
เหมือน เอ๊ะ
นี่ฮะนี่นี่อะไรห้าสิบ
กล้วยเหรอทุเรียนเหรอดูดิ
อบแห้งอ่ะ
ดูลูกมัน วางเป็นแป้งมาดิ
นี่น้ำอะไร ลูกอะไรก็ไม่รู้อะทุกคน
ตลกดีไว้กะละแม
ไหนครับแม่
เนี่ยกะละแมเชื่อเด็ก
แต่มันเป็นรูปกล้วยนะป๊า
เออ
มีกล้วยมีมะพร้าว
กะละแม
เท่าไหร่นะสามหมื่นดอง
สามหนึ่งลองสี่ห้าบาท
กล้วยเหรอ ใช่เหรอกล้วย
ซื้อไปชิมแล้วกันเนาะ อันนึง
แม่ว่าน่าจะ
อันเดียวพอ
เอาอะไรอีก
หวาน มันหวานนะ
เอาอัน
ฮะ
อันเดียวพอละ
พวกเลเขาเท่าไหร่
เอาลีดีกว่า
หมื่นห้าป๊า
หมื่นห้า
หมื่นห้า
หมื่นหนึ่งก็เท่าไหร่ ห้าบาท
ห่อแบบบ้านเราประมาณ
ประมาณยี่สิบ
ห้าสิบแปดกรัม
ยี่สิบบาทเท่าสูสีกัน
เอาหัวหนึ่ง
สูสีกันใช่ไหมเอาห่อหนึ่ง
อืม อืม
เอารสนี้ไปด้วยก็ได้ กินด้วย ไปทุกคน มีอะไรอีก
อันนี้ลูกหยีกูรู้ละลูกหยีมันไม่ต้อง
หนูเอาน้ำไปสักขวด
ไม่เอา
เออ เอาน้ำมาเลย สองสองขวดเลยแม่
เอ้ย น้ำน้ำมีรถเหลือสองขวดนะ
เดี๋ยวเราไปขึ้นรถไฟด้วย
น้ำในรถมีสองขวด
อ่ะป้าถือหน่อย จะได้ถ่าย หยิบถ่ายเขาดู โอเค
ไอ้นี่มันอะไรตลกดีอ๋อแบบนี้ว่าแต่นี่มันตั้งห้าสิบเท่าไหร่
ห้าหมื่นดอง
ห้าหมื่นโอ้โห หลายตังค์นะหมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่งสิบห้าบาทไง
ห้าหมื่นเจ็ดสิบห้าบาท
เออ
แต่มันไม่ถูก โอ้ไม่ไหวแกกินไม่
เอ๊ะอะไร
ตัวตา
เออ ถั่วตัดน่าสนใจว่ะ
เท่าไหร่สามสิบสามสามหมื่นเหรอ
เอาเอาเอา สามหมื่นดอง
สี่สิบห้า
เออ เอาหนึ่งกะละแมวป่ะ
ไม่เอากระ
กะละแมไม่เอานะ เอาถั่วตัดดีกว่า
เอาเอาเดี๋ยวเอาไปกระแมกับสองอย่างนี้พอละ
เอาไปลองเนาะ เอาเลไปด้วยกินเล
พอแล้ว ก็นี่ไงก็นี่ไง
โอเค พวกเยลลี่ก็ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน
อ่า
ดอง
ติด
เฮ้ยมีทุเรียนไอ้นี่ด้วยทุเรียน
ตัวเล็กแค่
มันเป็นเค้กว่ะทุกคน เจ็ด หมื่นห้า
Mua bị bánh tô cái gì đó nãy ngữ bị với mẹ.
คุกกี้ไม่ไหวเละเละ
น้ำแม่ต้องไปซื้อไอ้ตรงนู้น
อืมไป
ตรงร้านอาหารที่เมื่อกี้ฝรั่งเขาถือไปอ่ะ ไอ้นี่เลยอ่ะ
ปลาของโกอะ ไอ้ไม่ใช่ที่ที่เราไปไหว้เจ้า
ไหว้เจ้า
เออนั่นแหละ
สองหมื่นห้าพันดอง
อันนี้ไม่ไหวกินแล้วคอเจ็บ อันนี้คืออะไรวะเนี่ย อันนี้สามหมื่น สี่ห้า อะไรวะเนี่ย
อะไร มะขาม อ่ะทำไมอ่ะ ซินเจ้าค่ะนี่ พาลงแบบคล้ายๆกับทัวร์จีนทัวร์ทัวร์เกาหลีเลยอ่ะ ช้าไง
ทำอะไร
<laughs> ไม่เขาจะขายของให้ป้าน่ะ เขาจะพาป้ามาดูอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
เก็บมาแล้วก็เขาก็ทำเป็นเครื่อง แล้วก็ออกเอาสีเขียวเนี่ยออกมา แล้วก็เอาที่ตรงกลางอ่ะเอาที่ตรงกลางนะ
ค่ะ
ทำเป็นเสื้อไม้ไผ่อย่างนี้
เสื้อเหรอคะ
อ๋อ
เป็นที่ไม้ไผ่นะอันนี้เป็นเสื้อไม้ไผ่
เชือกเหรอคะ
เยื่อเยื่อไผ่อะเยื่อไผ่เยื่อไผ่
เออเยื่ออ๋อเยื่อเยื่อ
เยื่อไผ่นี้เขาจะไหลผลิตจากที่สินค้าคือเยื่อไผ่ท่านเห็นไหมมันจะหลุดน้ำหลุดน้ำเร็วมากนะคะแต่อันนี้ขั้นตอนธรรมดาหนูเอามือลงมานะแต่มันก็ลงขึ้น
จม ลอย
เพราะว่ามันดมน้ำไม่ได้ที่สินค้าหนูอยากจะพูดแนะนำให้ท่านก็คือหมวกเซ็ตผมอะ
อ๋อ
อือหือ
หมวกเซ็ตผมแบบนี้เป็นหมวกที่ซับน้ำดีมากไว้ท่านใช้แล้วมันก็จะดูดน้ำทันทีเลยนะคะเหมือนทุกท่านสระผมเสร็จใช่ไหมเราต้องเอาเครื่องเป่าทำให้ผมแห้งเร็ว
ใช่
แต่ว่าเวลาเราใช้เครื่องเป่าบ่อยๆจะเกิดอาการปวดหัวเวียนหัวเส้นผมจะแตกเสียแต่เวลาหมวกใบนี้เราไม่ต้องใช้เครื่องเป่าเลย
อ๋อ
สระผมเสร็จเอาหมวกใบนี้ขึ้นบนหัวอย่างนี้เลยนะแล้วก็ ม้วนอย่างนี้ม้วนตามเส้นผมนะบวกแบบเนี้ยม้วนให้หนูเลย ม้วนอย่างนี้ให้แน่นๆนิดนึงแล้วก็ข้างหน้าหนูก็จะมีเนี่ย กระจกเอ่อที่กระดุมใช่ไหมท่านก็ปิดไว้อย่างนี้ไว้อย่างนี้ประมาณ
อ่า
ห้าถึงแปด นาทีนะเราก็แต่งหน้าทำอะไรอย่างอื่นก็ได้เราประมาณ ห้าถึงแปด นาทีเปิดออกมา ผมแห้งเลยนะคะ
แห้งเลยแห้งเลยเหรอห้าถึงแปดนาที
แห้งเลย แห้งเลยใช่ไม่ต้องใช้เครื่องเป่านะเราต้องใช้เครื่องเป่าแต่เดี๋ยวนี้หนูจะทดลองให้ท่านรู้ว่าที่โมใช้ผมนี้จะเป็นยังไงนะคะ
โอ้
นี่ค่ะ นี่ค่ะจริงๆหนูต้องสระผมแต่หนูขอโทษสระไม่ไหวนะคะเพราะลูกค้าเยอะมากหนูก็จะไม่มีเวลาหนูก็เอาวันนี้ดูนะเยอะๆอย่างนี้แล้วหนูก็เอาลง
ใช่ใช่
อ่านี่เอาลงมา ท่านก็รู้จักด้วยว่าว่ามันจะซับน้ำดียังไงแล้วมันจะต่างกันกับคัตตอนยังไงนะคะ อันนี้ค่ะแค่อย่างนี้มันก็จะดูดน้ำทันทีนะคะนี่ค่ะ
ค่ะ อ่าดูดน้ำละ
ก็จะดูดน้ำทันที
หมดละน้ำหมด
อันนี้ก็คือเยื่อไผ่นะคะท่านคือสังเกตเลยถ้าเป็นขั้นตอนธรรมดาน้ำมันจะโดดลงใช่ไหมแต่เยื่อไผ่มันจะอยู่อย่างนี้คือเป็นเยื่อไผ่นะคะใช้เสร็จแล้วท่านก็แค่เนี่ย ไม่ต้องซักนะแค่คือหนูอะใช้เสร็จแล้วหนูก็ไว้อยู่ห้องน้ำมันก็จะแห้งแห้งเลยวันอื่นเราก็ใช้ต่อไม่ต้องซักบ่อยๆนานๆนานซักทีหนึ่งไม่อับไม่เหม็นไม่ขึ้นรานะคะ หนูก็อยากให้ท่านใช้ตัวนี้ ตัวนี้ก็คือตัวเป็นที่ผ้าเช็ดในครัวน่ะเหมือนเราทำกับข้าวเวลาน้ำมันมันก็จะขึ้นอยู่ในบนน้ำใส่ให้เลยแล้วก็อันนี้เป็นน้ำมันนะอันนี้เป็นน้ำมันใส่เลยนะคะ
อืม
ท่านรู้ เบนถามหน่อยนิดนึงว่าถ้าเกิดว่าอยู่เมืองไทยใช่ไหมถ้าเกิดว่าเราใช้ที่ผืนผืนที่ผ้าธรรมดาน่ะ ถ้าเป็นอย่างนี้เราต้องเอาน้ำยาซักไหม
ซักค่ะ
ต้องไม่เอาไม่มีน้ำยาเราจะซักไม่ได้แต่ว่าที่
ใช่
ที่อันนี้นะเยื่อไผ่
ผ้าอันนี้อ่า
ไม่ต้องเอาน้ำยานะซักน้ำเปล่าให้เบนเลย ซักน้ำเปล่าเลยอันเนี้ย ผืนหนึ่งเราผืนหนึ่งเราใช้ได้ปีหนึ่งนะอ่าผืนหนึ่งเราใช้ได้ปีหนึ่งเลยเบนจะซักน้ำเปล่าเลย มันจะสะอาดง่ายมากไม่ต้องใช้น้ำยานะเนี่ย มันจะไม่มีกลิ่นเลยนะคะนี่ค่ะเบนจะซักด้วยน้ำยาน้ำเปล่าเลย
อันนั้นก็ผ้าเยื่อไผ่เหรอคะ
ผ้าเยื่อไผ่ค่ะเยื่อไผ่นี้ถ้าเกิดว่า
ผ้าเช็ด เช็ดของ
ถ้าอ่อนๆเนี่ยเราก็ก็กินได้ที่เป็นไม้ไผ่อะไรเราก็กินแต่ว่าอันนี้คือเป็นมันแก่แล้วเราก็ทำเป็นเยื่อไผ่นี้
เยื่อไผ่เอาไปทำแกงจืดไหม
นี่เขาจะมีเครื่องค่ะของรัฐบาลนะคะท่านนี่ค่ะ เป็นจะซักให้ท่านดูเลยนะคะ
อืมสะอาดเลย
นะผืนหนึ่งใช้ปีหนึ่งให้เป็นนะแต่ว่าถ้าเราไม่ใช้เซ็ตในครัวเราก็เซ็ตหน้าได้นะเซ็ตหน้าได้โอเคมากเพราะมันเป็นเยื่อไผ่นะ
อ๋อ
มวนหนึ่งผืนเนี้ย ถ้าเกิดว่าเราใช้เช็ดใช่ไหมมือเราก็เป็นน้ำมัน น้ำมันนี่คือเพราะว่ามือเราเป็นมือธรรมดาไม่ใช่เยื่อไผ่งั้นท่านก็สามารถเอาตัวเนี้ย ไว้ในครัวให้เบนนะเวลาทำกับข้าวใช่ไหมเราก็เช็ดอย่างนี้ให้เบนเช็ดอย่างนี้เลย
อ๋อ
เช็ดนะมันจะทำให้มือเราเนี่ยสะอาดมากสะอาดนะผืนเนี้ยเบนไว้อยู่ตรงนี้เป็นเป็นหนึ่งเดือนแล้วนะมันจะไม่อับไม่เหม็นนะเราเราเช็ดตลอดเวลาเลยนะเนี่ยมือเราจะสะอาดมากนะคะ
อืม อืม
เนี่ยค่ะได้ใช่ ดีมากแป๊บมันมันก็จะไม่อาบไม่เห็นไม่ไม่ไม่เหม็นไม่จะไม่อาบเลยเนี่ยค่ะใช่มันจะสะอาดมากถ้าใช้อย่างชุดอย่างนี้เขาก็ขายอยู่ด้านล่างอ่ะ ด้านล่างมีมีห้าผืนนะเช็ดในครัวเลยซื้อเช็ดในครัวหรือว่าซื้อเป็นชุดอย่างเงี้ยมีเช็ดกระจก
อ่ะพูดถึงราคา
เช็ดรถเช็ด
เท่าไหร่เอ่ย
อ่าเราแบ็คหนึ่งนะคะเราสักครู่
อ๋อเช็คราคาก่อน
เช็คราคาเพราะว่าตั้งนาน
เดี๋ยวพี่เดินดูสินเอ้ยเดี๋ยวปูเดินดูสินค้าก่อน
โอเค เอ่อตั้งตั้งนานแล้วคือเราก็จะไม่รับคนไทยเราก็จะไม่รู้ราคาต้องทำยังไงวะแล้ว
อ๋อ
คือตอนนี้อยู่ที่เมืองไทย
อ๋อ
ราคาราคามันสูงไหมคะราคาเมืองไทยอ่ะ
ก็ไม่สูงนะ
อ่ะฮะเขาก็จะลดลงแต่เบนแนะนำว่าซื้อชุดนี้อะดีซื้อชุดนี้คนมันจะมีพร้อมหมดเลยเราไม่ต้องซื้อแยก
อืมบอกเหมาล่อนนี่
Em ơi, ờ, chị bảo mấy người Thái mua thì giá như thế nào đấy nhỉ? Chưa có giá.
อันนี้เราสนใจยาสีฟัน
หนูหนูหนูอันนั้นอ่ะสามร้อยบาท
ลองยาสีฟัน อ๋อนะสามร้อย
อืมสามร้อยบาท
ทุกคนค่ะ
เขาบอกว่าที่นี่เป็นศูนย์ของรัฐบาลสนับสนุนนะคะ สินค้าประเภททำมาจากไม้ไผ่ เพราะประเทศเวียดนามเนี่ยไม้ไผ่มันเยอะมาก ก็เลยมาแปรรูปเป็นอย่างโน้นอย่างนี้นะคะ สรุปปูก็ได้ชุดยาสีฟันมาเป็นยาสีฟันชาโคผสมไม้ไผ่
เราก็ได้ ยาสีฟันเห็นไหมคะ bamboo charcoal แล้วก็แม่บอกว่าตัวแปรงสีฟันมันก็ใช้ดีเหมือนกันนะอ่ะเดี๋ยวปูเปิดให้ทุกคนดูนิดนึงก่อนดีกว่า โอเคทุกคนคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีค่ะ